สวัสดีครับ ผม VigoCoolStyle Channel วันนี้ผมจะมาสอนแก้ไขวิดีโออัตรา สิบหกต่อเก้า เป็น เก้าต่อสิบหก ด้วยแอปตัดต่อวิดีโอในมือถือ Android ขั้นตอนแรกนะครับ ก็กดที่โฟลเดอร์ใหม่นะ นี่ แล้วก็เลือกวิดีโอหนึ่งอย่างนะครับ หนึ่งวิดีโอครับ แล้วก็กดเพิ่มนะครับ แล้วก็เลื่อนตรงข้างล่างนะครับผม แล้วก็กดที่รูปแบบ แล้วก็เปลี่ยนเป็น เก้าสิบหก เอ้ย เก้าต่อสิบหก นี่ แล้วก็นะครับ ซูม แล้วกดตรงหน้าจอข้างเดียวครับ เอ้ย กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ซูมสอง จับสองนิ้วนะครับ เอาสองนิ้วซูมตรงข้างหน้าสุดเลยนะครับ นี่ นี่ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับ เป็นวิธีที่ง่ายมากๆนะครับ จบคลิปเพียงแค่นี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ